การมีอารมณ์ลบไม่ได้แปลว่าเราแบบผิดคนบางคนแบบ ฉันกลัวแปลว่าฉันอ่อนแอฉัน
อืมอืม
เป็นลูกฉันโกรธคนที่บ้านแปลว่าฉันเป็นลูกอกตัญญูเนี่ยอย่าอย่าไปตีความแบบนั้น
อืม
เรื่องแรกเราต้องกลับมาเข้าใจก่อนว่าการมีอารมณ์ลบเป็นเรื่องปกตินะครับมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย
อืม
สองเลยพี่คิดว่ามันเป็นเรื่องของเราต้องเข้าใจว่าอารมณ์ลบคือเพื่อนรักของเรา
หรอ
เออที่พี่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าสมองเราครับมัน generate หรือสร้างอารมณ์ขึ้นมา ไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เป็นปัญหาเรานะ
อืม
จริงๆมันคือเพื่อนรักที่อยากจะมาเตือนเราครับแต่ประเด็นคือเราต้องฟังเขาให้เป็นนั่นคืออย่าเพิกเฉยกับอารมณ์ต้องฟังเขานะครับสามเลยคือเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับเพื่อนรักของเรานะครับเวลา พี่แบบว่า สอนให้คนมี mindset ในเรื่องของการจัดการอารมณ์ที่ดีอะคือคนชอบไปหลบหนีอารมณ์แบบอารมณ์ดีๆผุดขึ้นมาก็หนีเฉย
อืม
นะครับเอ่อคนบางคนกลัวก็แบบฉันกดความกลัวฉันเสแสร้งตัวเองว่ากลัวไม่กลัว
อืม
ในความเป็นจริงคือเราต้องเผชิญหน้าแล้วคุยกับอารมณ์เนี้ยซึ่งก็คือเพื่อนรักของเรานะครับ เอ่อ สี่อาจจะเป็นเรื่องของการรับฟังแล้วก็โอบรับใส่ใจเพื่อนรักของเราคนนี้ครับบางทีเนาะเวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ชีวิตไปแล้วเราก็ไม่ได้ สนใจอารมณ์บางทีเราเห็นมันแล้วก็ไปตัดสินมัน
อืมอืมอืม
แต่มันต้องไปโอบรับไปโอบอุ้มไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเลย นะครับงั้น ทวนหน่อยนะเมื่อกี้มีตั้งแต่อารมณ์ลบไม่ใช่เรื่องน่าอายอารมณ์ลบคือเพื่อนรักนะครับเราต้องกล้าเผชิญหน้ากับเพื่อนรักของเรา
อืม
รับฟังแล้วก็โอบรับใส่ใจเพื่อนรักแล้วก็สุดท้ายครับพี่ว่าเราต้องขอบคุณ เรียนรู้เข้าใจแล้วก็ปล่อยวางอารมณ์ลบตรงนั้นนั่นแปลว่าถ้าหากว่า เราเองครับมีความเครียดความกังวลแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยเพื่อนรักมาเตือนฉันแล้วว่าฉันเครียดลองทำความเข้าใจเขาโอบรับเขาหน่อยความเครียดอาจจะมาบอกว่าเฮ้ยมึงเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ไหม ความกังวลอาจจะบอกว่ามึงวางแผนให้ดีกว่านี้ไหม
อืม
นะครับหรือความกลัวอาจจะมาบอกว่าเฮ้ยมึงถ้าทำพลาดเนี่ยคนด่าเลยนะดังนั้นซ้อมให้หนักกว่านี้ไหม นะครับการที่เราเข้าใจโอบรับและรับฟังและทำความเข้าใจตรงนั้นได้อะ เราถึงจะปล่อยวางทุกอย่างได้งั้นนั่นอาจจะเป็นวิธีคิดเซตหนึ่งแล้วกันครับที่ดีกับ พวกเราทุกคน